มีต้นไม้ไม่กี่ชนิดนะครับที่นอนหลับกลางคืนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นไม้ประดับอีกชนิดนึงนะครับ ที่เป็น ไม้มงคลนะครับที่นอนหลับกลางคืนนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูได้ถ่ายตรงกลางคืนนะครับเพื่อนๆอันนี้คือต้นที่นอนหลับกลางคืนนะครับก็คือ นางพญาคล้าขุนแผนครับเพื่อนเนี่ยสังเกตว่าเขาจะนอนหลับกลางคืนนะครับ นี่ครับ เพื่อนดูครับ นี่คือลักษณะ ใบของเขานะครับกลางคืนเนี่ยเขาจะห่อตัวนอนหลับนะครับเพื่อนแบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือใบที่นอน หลับเห็นไหมครับเขาจะโชว์ใต้ใบให้เราเห็นสี เข้มๆนะครับ ออก แดงๆแบบนี้นะอันนี้คือนางพญาคล้าขุนแผนนะครับเพื่อนๆนี่ครับตอนกลางคืนเขาจะนอนหลับเพื่อนๆนี่ครับมาดูตรงกลางครับเพื่อน
เดี๋ยว
นี่ครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ
ไปดูกิ้งก่าตรงนี้นะคะ
เห็นไหมครับเพื่อนๆว่าเขานอนหลับเห็นไหมครับเขาจะห่อใบเข้ามาครับเห็นไหมครับ นี่ครับ จะมีไม้ประดับไม่กี่ชนิดนะครับที่นอนหลับกลางคืนนะเพื่อน ปกตินะครับก็จะไม่นอนหลับนะครับเหมือนกับต้นทั่วไปครับเนี่ยเขาจะกางใบแบบนี้ครับ แต่ต้นนี้นี่ นะครับเขาจะนอนหลับห่อใบกลางคืนนะครับอันนี้คือ นางพญาคล้าขุนแผนที่นอนหลับกลางคืนนะครับเพื่อนๆ พอตกตอนกลางวันนะครับเขาก็จะ อ้าใบออกมารับแสงเพื่อนๆครับ นะครับอ้าใบออกมานะครับใบ ที่เป็นหลังใบตรงนี้ก็จะปิดลงข้างล่างนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็จะอ้าใบออกมารับแสงนั่นเองนะครับอันนี้ครับเพื่อนๆเป็นสิ่งที่แปลกของ ไม้ประดับนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับที่นอนหลับกลางคืนครับก็คือนางพญาคล้าขุนแผนนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูตอนกลางวันนะครับลักษณะต้นนี้จะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือตอนที่เขาหลับตอนกลางคืนเดี๋ยว พาไปดูตอนกลางวันที่เขาบานออกมาจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนครับกับนางพญาคล้าขุนแผนนะครับไม้ประดับที่นอนหลับตอนกลางคืนครับ นี่นะครับสังเกตว่าอันนี้คือต้นเดียวกันนะครับอันนี้คือตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางวันเนี่ย นางพญา นะครับคล้าขุนแผนเนี่ยเขาจะ กางใบออกมารับแสงครับเห็นไหมครับเขาจะอ้าใบออกมาเห็นไหมครับ ความแตกต่างของตอนกลางคืนที่ผมให้ดู ตอนกลางคืนเนี่ย นะครับเขาจะหุบใบปิดตัวเองนะครับ นี่ครับเขาหลับตอนกลางคืนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ แต่พอตอนกลางวันเขาจะอ้าใบมารับแสงเห็นไหมครับแสดงว่า นางพญาคล้าขุนแผนเนี่ยเขาขยับได้ครับเขาเคลื่อนไหวได้นะครับเพื่อน อันนี้เป็นตอนกลางวันนะครับเขาก็จะอ้าใบแบบนี้ครับเนี่ย เห็นไหมครับอ้าใบออกมารับแสงแดดแบบนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ครับอันนี้คือเป็นตอนกลางวันนะครับเพื่อนๆนะครับใบเขาก็จะขยาย ออกมาแบบนี้ครับสวยๆใบด่างสวยๆแบบนี้ครับนี่ครับอันนี้คือนางพญาคล้าขุนแผนนะครับ ว่าน มหาเสน่ห์นั่นเองนะครับเพื่อนๆใครมีไว้ครอบครองก็จะ มีเสน่ห์นะมีมนต์เสน่ห์นะครับใครรักใครหลงใครชอบนะครับ จะมีแต่คนรักคนชอบนั่นเองนะครับ ตามชื่อของเขานะครับ นางพญาคล้าขุนแผนนั่นเองนะครับเพื่อนนี้ครับ อันนี้ก็เป็นตอนกลางวันเขาอ้าแขนนะครับเขาอ้าใบออกมารับแสงนั่นเองนะครับ พอตอนกลางคืนนะครับเขาก็จะ ขยับหุบใบปิดตัวเอง เหมือนให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับเพราะฉะนั้นคือตอนกลางคืนนะครับเพื่อนครับนี่ครับ นะครับคราวนี้ข้อแตกต่างครับสามารถขยับและเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะครับกับ เขาถึงบอกว่า ใครคนที่มีไว้ครอบครองก็จะมีเสน่ห์ครับมีแต่คนรักคนหลงนั่นเองนะครับตามชื่อเขาเลยครับนี่ครับข้อแตกต่าง ของต้นนางพญาคล้าขุนแผนตอนกลางวันกับตอนกลางคืนครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามมากครับ